ครับ สวัสดีครับ โอ้โห โน่นว่าวครับ แหม ติดต้นไม้หน่อยครับ ว่าวครับ โอ้โห หนาวครับ ลมแรงครับ ฝนตกด้วยครับ แหม ลมแรงฝนตกครับ เอาว่าวมาปล่อยครับ โอ้โห ขึ้นดีครับวันนี้ครับ แหม ขึ้นดีแต่ก็อย่างว่าล่ะ ว่าวขึ้นดีอยู่แล้วครับ <laughs> แต่ลมแรงจัดครับวันนี้ ลมกระโชกแรงครับ ลมธรรมดาก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ประมาณ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงมาแล้วครับ เมื่อกี้ประมาณ 30 กว่าครับ นี่ลงมาประมาณ 28 แต่ลมยังกระโชกแรงอยู่ครับ ประมาณสัก 40 ขึ้นครับ ลมดีครับวันนี้ครับ ฝนตก สายบินไม่กลัวครับ ไม่กลัวฝนครับ กลัวอย่างเดียวไม่มีลมครับ ลมมาข้าดีใจ ลมไป ลมไปในข้าไม่แฮปปี้ครับ <laughs> แหม ลมดีมากครับวันนี้ครับ แต่กระโชกแรงหน่อย สนูเลยลั่นเลยครับวันนี้ครับ ลั่นสะใจครับ สนูเล็กครับ 100 เซนครับ สนูไล่ฝนคราวก่อนนะครับ <laughs> เอามาไล่ฝนต่อครับ แต่ก็ฝนก็ยังตกหนักกว่าเดิม <laughs> ฝนไปแล้วนะครับ ฝนไปก็ลมเริ่มเบาลงครับ ว่าวขึ้นชันครับ เอาว่าวลงกลับบ้านแล้วครับ แม่ปล่อยไว้ก็ โอ้โห เกือบหมุนลงครับ โอ้โห โอ้ นี่เมื่อกี้ครับ โอ้โห ลมกระโชกแรงมาก โอ้โห ตั้งไว้อย่างนี้แล้วครับ โอ้ ไม่ไหวครับ ว่าวลงดีกว่าครับ เดี๋ยวลมกระโชกแรงมาเมื่อกี้ โอ้ ก็หลงแล้วครับ โชกแรงมากครับ เข้าโคนครับ เข้าต้นไม้ครับ โอ้โห โชกแรงอีกแล้วครับ โอ้โห ดึงเหมือนกันครับ โอ้โห ดึง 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 โอ้โห ดึงเหมือนกันครับ โอ้ เอาถุงมาถุงเดียวมือเดียวครับ นี่ถุงเดียวมือเดียว ปล่อยไม่สูงครับ ปล่อยสูงไปก็ไม่ไหวครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เนี่ย สนูก็ <laughs> เสียงลงเลยครับ นี่ครับ ว่าวครับ ว่าวสองห้อง 110 เซนครับ ปีกอ่อนนะครับ แรกๆคิดว่าจะปีกแข็ง ปล่อยไปปีก ปล่อยมาก็ปีกอ่อนครับ นี่ครับ ลมฝนครับวันนี้ครับ นี่ลมดีมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ลายธงชาติสหราชอาณาจักรครับ นี่ครับ เหลือตัวเดียวครับ ตัวอื่นก็เก็บหมดแล้วครับ เอามาทดสอบสนูครับ ไล่ฝน แต่ฝนก็ตกหนักเหมือนเดิมครับ ทั้งลมแรงด้วยครับ สวัสดีครับ